เขาเกลียดมาเราเกลียดกลับโมโหร้าย ทะเลาะวิวาท ติดเหล้าและติดบุหรี่ สุขภาพแย่ลงจิตใจเราก็ ไม่เป็นปกติ ไม่เคยที่จะคิดว่า จะมีครอบครัวที่ดีได้ไม่เคยคิดที่ว่า จะประสบความสำเร็จในเรื่องความรัก แต่พระองค์ได้มอบความรักได้มอบ ชีวิตที่เป็นครอบครัวที่สมบูรณ์ให้ ก็ ตอนนี้ก็แต่งงาน มีภรรยาแล้วก็ภรรยาตั้งท้องนี่ขอบคุณพระเจ้าเป็นน้ำพระคุณของพระเจ้า ก็ เกิดมาในครอบครัวที่เหมือนจะขาดความอบอุ่นแล้วก็ ไม่ได้ความรักจากพ่อ พอเริ่มโตขึ้นมาก็คบเพื่อน ที่เราต้องการที่เขารับฟังเราพูดคุยกับเรา ก็ไปเจอกลุ่มเพื่อนที่ชวนทุกสิ่งทุกอย่างให้ลองทุกอย่าง อันดับแรกคือบุหรี่ แล้วก็ กินเหล้า พอเรากินเรามีความสุขกับมัน มีความสุขกับมันเสร็จปั๊บ เพื่อนก็ให้ลองอีกลองยาเสพติดมีความสุขมากกว่าเดิม แต่ก็เป็นแค่ชั่วคราว พอเรามันหมดฤทธิ์มันก็ โหยหาอีก คือต้องการมันอีก จนทำให้ติดหนัก ครับประมาณ 12-13 ปี ก็วนเวียนอยู่กับยาเสพติดทะเลาะวิวาทอยู่ในสังคมที่แบบการพนัน จนมาเจอกับ ภรรยาคนนี้ตอนนั้นก็ยังไม่ได้แต่งงานนะครับ เขาแนะนำให้รู้จักกับพระเจ้า แล้วก็ภรรยาบอกว่าถ้าอยากได้อะไรให้อธิษฐานกับพระเจ้าให้ขอกับพระเจ้า ผมก็เลย อธิษฐานแบบท้าทายพระเจ้าว่าถ้าพระเจ้ามีจริง ขอให้พระเจ้า ทำให้เลิก เหล้าบุหรี่ยาเสพติด มันเกิดแสงสว่างแสงสว่างครับ ทั้งที่เราลืมตานะครับแต่แสงสว่างนั้นเรามองไม่เห็นเลยเห็นแต่แสงสว่างแล้วก็ได้ยินเสียงว่า เราจะเปลี่ยนแปลงเจ้า แล้วพอตื่นเช้ามาก็มีความคิดที่มันเปลี่ยนไปคือเราไม่อยากบุหรี่ ไม่อยาก เสพยาเสพติดไม่อยากดื่มเหล้า จนทางบ้านเขารู้สึกแปลกใจ รู้สึกแปลกใจมากเลยที่ว่า เป็นไปได้ยังไงที่ จากคนที่แบบตื่นเช้ามาสูบบุหรี่แล้วต้องมีกินเหล้าแล้ว พอสายๆหน่อยเราก็โหยหายาเสพติดไปกับเพื่อน แต่พระเจ้าเปลี่ยนแปลง ไม่มีความคิดที่เราจะหันกลับไปลองทำให้เรารู้สึกกับเฮ้ยทำไมเรารู้สึกอยากคุยกับพ่อ อยากเข้าไปกอดพ่อ แล้วพระเจ้าก็นำทางให้มาอยู่ที่เชียงใหม่มาอยู่ในครอบครัวของพระองค์คือเรา กับแฟนได้แต่งงานกันทั้งที่เราไม่มีเงินที่จะจัดงานเลยแต่ด้วยพระคุณของพระองค์นั้นงานเราออกมาใหญ่มากโดยที่เราไม่รู้ พอแต่งงานเสร็จปั๊บคิดหนักเลยคือว่า ครอบครัวเรามีแล้วเราจะทำยังไงจะทำยังไงดีก็เลย ร้องไห้เป็นผู้ชายร้องไห้ อธิษฐานกับพระเจ้าอีกรอบ ขอพระเจ้าทรงนำ แล้วก็พระเจ้าก็ได้อวยพรให้ได้มีงานทำหลังจากที่เราเชื่อแล้วอ่ะ มันมีแต่พระคุณมันไม่มีการที่เรานั้นจะกลับไปเลย ถึงแม้เราจะมีอุปสรรคมีอะไรเข้ามามั่งแต่ก็ มีความสุขมีสันติสุขในพระองค์ ลองมาเชื่อพระเจ้าลองมาเดินกับพระเจ้าดู เพราะเราไม่มีกรอบความคิดในเรื่องที่ว่า จะมาเริ่มตอนไหนเริ่มเมื่อไหร่เริ่มยังไง คือเราเริ่มได้เสมอเริ่มกับพระเจ้าเริ่มเดินกับพระเจ้าได้เสมอ พระเจ้าจะอวยพรในสิ่งที่เราขาด พระเจ้าจะอวยพรในสิ่งที่เราไม่มี แล้วพระเจ้าจะเติมเต็ม ในหัวใจของทุกคนที่แบบคิดอยากจะลองยาเสพติดลองอ่านพระคัมภีร์แล้วลองเดินทางกับพระเยซูเราจะได้พบพระพร ต้อมกิตติ ปีมณีเสียงแห่งความหวังครับ